มื้อนี้มานา มากองเฟียงค่ะ นี่มาย่างปลาดุกพร้อมนี่ย่างปลากินกับส้มตำ ตำถั่ว ตำแตง มีหลายตำมื้อนี้ เอามา มาเด้อพี่น้องเอ้ย
มิน
แซ่บๆ นำกัน พ่อก็สิไปตัดตัว สนิมมานาครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้น นิมตื่นเต้น นิมได้บานา นิมตื่นเต้นครับ
ข้อยเฮ็ดมื้อเช้าผู้เดียวนี่แหม
ถ่ายยัง มื้อนี้มานานะคะ มื้อนี้ดังไฟกันย่างปลาค่ะ มื้อนี้มากองเฟียง ดังไฟย่างปลา
หลายตัวงานหน้ามื้อน่ะเตรียม
ได้ไหม
เจ้าบ่ไปเอาน้ำอยู่สานะ ไปใส่
ใส่น้ำนั่นล่ะ
นิม โอ้ บักหลาก็เท่แต่ละ ตำ
ถูกแล้ว
คนปลูกแล้ว
คนพอเงี้ยจานสิไล่งัวไปใส่พวก
ไหนวะ นี่
ย่าเอาวิวทางนี้ ไหนวะ แล้วก็พ่อเขาปั่นลงล่ามว่าไปนี่ได้มันก็
เดี๋ยวเอาสู่วิวเลย ไหนวะ โอ้โห ไฟมันได้บ่ จับมา ยับมาใส่อีก
จักนาทีนี่
พอแล้ว จากมื้อนี้มากองเฟียงนะคะ